คำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่เลยครับผม พามากินก๋วยเตี๋ยวครับหมูน้ำตกแล้วก็บะหมี่ครับผม มาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมา <coughs> เพื่อสิย่างฮอดห้องพี่น้อง เส้นมันก็ขาดเนาะว่าสิเอาตะเกียบกิน โอ้คนให้มันเข้ากันกันพี่น้อง จวดจาดให้พี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันครับผม ผักกะ ในนี่ก็มีแล้วพี่น้อง <laughs> ไว้ข้างล่างบ่มีหยัง บ่แม่นหยังนะ หาหม่องว่างยาก เอาไว้ทั้งเดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จึงกินง่ายนะเจ้ะ เลิกงานมาแล้วคิดอยากพี่น้อง ส่วนร้อนๆนะคือจังมีแห้งมัน <laughs> ร้านนี้แซ่บพี่น้อง เป็นร้าน กินดูอะกินประจำอยู่ร้านเพิ่น กินบะหมี่มั้ง สายเส้นนี่บ่ควรพลาดพี่น้อง <laughs> คำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง หอดผักปลอดสารพิษมากหอด มอง แม่งกัดแม่งจ๋ออร่อย <laughs> ก๋วยเตี๋ยว เส้น สอง เส้น <laughs> ถาดใหญ่ๆไปเลยจ้ะ ผู้ใดเป็นคือผมเนี่ยเวลาไปกินอยู่ร้าน กินเส้นมันก่อน เส้นมันแล้วก็ตามด้วยกินเนื้อ <laughs> ลูกชิ้นจงไว้อันสุดท้ายหมู่ <laughs> พี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ก็มาเด้อครับผม จวดแห้งมื้อนี้ <laughs> กินแนวง่ายๆมื้อนี้ ขอโทษขออภัยพ่อแม่น้องหลายๆ นี่น้ำพงน้ำค้าง อาจจะเสียงจุบเสียงเจ็บมาเลยพี่น้องเนาะ ลูกศิษย์เอาไปกินทุกท้ายมา จวดครับพี่น้อง อันนี้ พิเศษ พิเศษ2ห่อพี่น้อง จัดหนักจัดเต็ม <laughs> โอ้ มาแม่นสิกินบ่เบิด อิ่มเลยบ่ะ อิ่มแบบคัก ถ้าไปกินร้านนี้ จะย่อยกินลูกชิ้นแสดงว่าเริ่มอิ่มแล้วจ้ะ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน ก๋วยเตี๋ยวเนาะ หมูน้ำตก เส้นบะหมี่กับเส้นเล็ก กินแซ่บๆเปลี่ยนเมนู <laughs> จากกินพาพี่น้องกินส้มตำมาหลายมื้อเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ผมก็ ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกัน คลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ